สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม คืนนี้นะครับผมกิจกรรมใหม่เข้ามานะคะ นั่นคือคู่หูยากูซ่าสตรีททุกคน อ่า บอกเลยว่ากิจกรรมนี้นี่มาครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้พี่แก้วจะโดนเท่าไหร่ไปดูกันครับมาในส่วนของตู้ แปดทีการันตีนะทุกคนบอกเลยว่า พี่แก้วฝากทุกคนคำนวณให้ด้วยละกันนะคะ เนื่องจากพี่แก้วอยู่ต่างจังหวัดเนาะเสียงเสียงมันอาจจะแบบนิดนึงนะอ่ะกิจกรรมนี้มีทั้งชายและหญิงนะคะผมแล้วก็มี skin มอไซค์นะคะแล้วก็มี skin ของมีดด้วยนะคะเป็นแบบนี้เลย พี่แก้วเอาอะไรออกดีทุกคน พี่แก้วนะคะมีเพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสาม diamond นะคะผมเอาอันนี้ออกละกันไปเชื่อพี่แก้วไหมต่อให้ไม่เหมามันเหมือนก็ต้องเอาเหมาอยู่ดีป่ะวะไปกดเลยครับเก้าเพชรแรกครับผม ทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมส่วนใครที่รอ stream อยู่เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันเหมือนเดิมนะคะผมช่วงนี้กลับมาต่างจังหวัดนะครับต่อเลยครับสิบเก้า diamond ฮะปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บสี่สิบเก้า diamond ครับผมตึ๊ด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 เก้าสิบเก้า diamond ฮะจะเอาให้เหมาให้ได้เลยเนาะอียะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับผมสามร้อยสี่สิบเก้าทุกคนพี่แก้วบอกก่อนนะเฮ้ยกำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดว่าถ้าผู้หญิงออกก่อนพี่แก้วจะไม่ไปต่อ <laughs> พี่แก้วกล่าวว่าเอ้ยถ้าผู้หญิงออกก่อนอะพี่แก้วจะยังไม่ไปต่อพี่แก้วจะเอาแค่นี้ก่อนเออถ้างั้นพี่แก้วเอาแค่นี้เลยละกันนะคะเพราะว่าพี่แก้วเล่นแต่ตัวผู้หญิงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเพชรกันดีกว่าเมื่อกี้มันเหลืออีกเท่าไหร่อะทุกคนอ่าถ้าเกิดสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งอันไหนดูตรงอ่าคำนวณเพชรข้างบนหน่อยจึ๊บอ๋อสี่ร้อยเก้าสิบเก้าและเหมาตู้นะครับอีกหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับเท่ากับว่าพี่แก้วไม่ได้กดสี่เก้าเก้ากับหกเก้าเก้านะคะก็ใครแบบดูแล้วดูเป็นแนวทางละกันเนาะพี่แก้วขอสุ่มไว้เท่านี้ละกันนะฮะยังไงคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมที่เหลือเผื่อมันกลับมาครั้งหน้าพี่แก้วจะได้มาสุ่มให้พวกเราดูกันต่อเนาะเออบางทีก็ไม่ต้องเหมานะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวกันครับ
Ah, ah, I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my.